สบายดีมันนี่เห็ดข้าวเปียกต้มข้าวเปียกเส้นพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่เปีเยกเ,เส้นเด้อพี่น้องนีนนนงเ่เสียบมาพี่น้องเอ้ยข้าวเปียกเส้นมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บเสับนอนนอนนะจ๊ะมาเด้อพี่น้อง กินทก,กันเลพี่น้องเอ๋ยกินแรงเขาช่วยบะไรกินกินขเขาแรงหมือเดียวไปดีบงล้านสุกไฟเสียหมอ้อลูกเศร้าละลูกเศร้าละเห็ดหยินซอยเมลูกตัวตัวบังฟดฝฟดระบบน้าโอ้หม้อห้องฟดเรล่าน้อยฟดแล้วนะแ,นแนเสบได้เนาะอกบอลลนบอลลุน่นนะหอมนาะห้อมเด้นาะ ขมผพกเปียกกินเด้อมันนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อพี่น้องเ้ยแตแซ่บเนาะอืมจะแซ่บนัวเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีมันนี้เห็ดขวเปียกกินตะแลงเด้อพี่น้องเอ้ยบ่รด้กินขวซุยก็เลยเห็ดอันกินแต่เว่นเวีนีนพักน้าแซ่บบ่พี่น้องพักปูก็เองเด้อนี่เด้อเก็บเอาอยู่ส่วนปูก็เองอันเนี้ยพักอพักลายลอย่างพักห้อมพักห้อมอันกันกำกันนี้ ให้บอกพี na, Aqui, in in ่น oh. so, ้องเอ้ยน่าเซ็บบนช่วยเขาเปียกอันนี้ถ้วยเขาเปียกนางกินจนอีเบิดละเดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้เซ็บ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 นัวนัวเด้อพี่น้องมันย่อยนะเซ็บเซ็บนัวนัวเด้อพี่น้องเด้อมันเด้อมันเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยคนคนน้อยกินขวดเลยให้บอกเซ็บเซ็บเซ็บบอลูก แม่บอกลูกเศร้าลาเห็ดซอยได้หนิแม่บอกลูกเศร้าลาเห็ดซอยเห็ดซอยเมลเลวไวอืมเห็ดซอยเมลได้หนิเห็ดซอยมเอยมลก็แล้วไวเว้แม่บอกเดิกพักกันมักทัวก็มีอยู่ในนี่มักทัวมักเพชรอยู่ในนี่แหละเบิร์ตนะน่นแซ่บพอพี่น้องเอ้ยมาเดอ้อมาเดอ้เดอพี่น้องกินนลำกันเดอ้อ พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวเปียกกันเด้อพี่น้องเด้เห็นบ่างไหมแซ่บๆนัวๆเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่างไหมนี่นั่งก็ก,กินอยู่เด้อคนน่ะแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยน้ำแดงจึงครึง่งผักกรบบกงามผักเก็บจากสวนใหม่ๆร,อรอ้อนๆสดๆปลูกไว้กิน บริสุทธิ์พี่น้องเอ้ยเขาเปียกลูกเศร้าหน้าเห็ดซอยแล้วเสียบอกพี่น้องมัเคุดก็มีให้ย่างแลกกับพี่น้องเอ้ย มาเดินมาเดินแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อพี่น้อง